เลย ซ้ายมาซ้ายมา
ค่ะ ขาตั้งขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่าขยับรถคันนี้ออกให้แป๊บนึงค่ะ ขี่ได้แน่นะมึง
อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นหลังจากวันนี้คันนี้ใส่รถตู้ยกมา อ่าคันนี้เป็น Sportster S คันที่เราเปลี่ยนแฮนด์เป็นคันแรกในชีวิตของเราอ่าก็ยังขี่ใช้งานได้ดีอยู่สตาร์ทติดขี่ได้ปกติแต่มาวันนี้รอบนี้อ่าไฟเลี้ยวหลังซ้ายไม่ติดไฟหน้า ไฟหน้าติดติดดับดับ แค่นี้มางานแค่นี้งานแค่นี้ก็จะมาไล่ไฟให้เขาเขาให้เรามาไล่ไฟให้ใหม่อ่าเราก็จะมาดูเปิดสวิตช์ on อ่าซึ่งตอนนี้ไฟหน้ามันติดไฟนี่มันไม่ติดเห็นไหม อ่าเราเปิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหลังไม่ติดนะหน้าติดเห็นไหม นี่หน้า หน้าติด แต่หลังมันไม่ติด เลี้ยวขวาติดปกติหน้าเอ้ยหน้า แล้วก็หลังติดปกติ เบรก มือเบรกเท้าเบรกเท้าติดปกติอันนี้ไฟหน้า เห็นไหมไฟหน้า ไฟหน้าซึ่งเขาบอกว่ามันติดติดดับดับอ่าเหมือนสาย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 อาจจะอาจจะหักใน เบื้องต้นไฟหน้าไม่ได้เสียแต่สายอาจจะหักใน อ่าล็อกไฟได้เปิดไฟสูง อ่าแต่ เวลาไปเขาขี่แล้วสายไฟมันขยับเนี่ยเห็นไหมมันกระพริบเดี๋ยวเราก็จะมาไล่เช็คสายไฟหรืออาจจะต่อให้ใหม่ อ่า อาจจะต่อให้ใหม่เพราะสายไฟอาจจะหักในหรือเขี้ยวพินอาจจะหัก อ่าเห็นไหมนะก็เหลือแค่ไฟหรี่ อ่า เพราะเนื่องจากปลั๊กมันเป็นปลั๊กเดียวกันถ้าไฟหรี่ติดแสดงว่าตัวปลั๊กมันไม่มันมันมันปกติอาจจะเป็นที่ตัวสายไฟ อาจจะหักในเนี่ยพอขยับสาย อันนั้นจบไปอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ประเด็น เรามาดู มาไล่ชุดนี้ ก่อนที่เราจะทำการซ่อมแซมเราต้องมา วินิจฉัยวิจัย เอา เบาะออกก่อน อ่าครอบออก อ่า อันนี้เรามาดูอันนี้ มันก็จะมีชุดนี้ นี่ อ่า ชุดนี้คือฝั่งนี้ ไอ้เส้นนี้คือฝั่งนี้ซึ่งมันจะมารวมกัน มารวมกันอยู่ตรงนี้มาเส้นนี้คือปลั๊กตัวนี้ เป็นไฟท้ายหรี่แล้วเบรก เราก็จะทำการแกะดูก่อนเพราะ อ่า เจอแล้วหนึ่งสาเหตุนี่สาย สายหลุด ภาวนาให้หลอดไม่เสียภาวนาให้หลอดไม่เสียภาวนาให้แค่สายหลุด สายเส้นนี้หลุด สายมันอยู่ไหน น่าจะสายดำตัวนี้เดี๋ยวเราเทส ใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาครีม ปอกสาย ภาวนาให้แค่สายหลุดสายหลวม ยังไม่ติดยังไม่ติด เราต้องไล่สาเหตุกันเพราะงั้นเรา เราจะทำการ ตัดปลั๊กของฝั่งนี้ เดี๋ยวถอดถอดถอดปลั๊กก่อนเดี๋ยวช็อต ฝั่งนี้อันนี้ขวาอันนี้ซ้ายเดี๋ยวเราจะทำการต่อให้ใหม่ไม่เป็นไร อ่า อ่าเดี๋ยวเรามา เล่นเฉพาะฝั่งซ้าย มามาลุ้นกันภาวนาให้ไฟไฟไม่เสีย ภาวนาให้แค่สายช็อต สายขาดใน สายหลวมสายหลุดแค่นั้นพอ เพราะถ้าหลอดไม่เสียก็จะไม่ต้องเสียเงินเยอะ สุดปะวะ ไหนพวกในลบวะ อ้าว ตัดผิดข้าง ชิบหายละ งานเขา ไม่ <laughs> เป็นไรเพราะเราต้องต่อมาอยู่แล้วอย่าไปซีเรียสอย่าไปกังวลอย่าไปตกใจ <laughs> อะไรของบางทีมันก็มีผิดพลาดผิดพลาดกันบ้าง บางทีมันก็มีผิดพลาดกันบ้างนะวัยรุ่น อืม
ทำไมไม่ใส่ข้างนี้ยาว
อืมใช่ เออทำไมมันโค้ง เออทำไมซ้ายมันโค้งเนี่ยโค้งมาข้างนี้ขวาอยู่นี่ขวาไว้นี่แล้วมันไขว้กันอยู่ เออแล้วมันไขว้กัน มาลุ้นกันภาวนาให้หลอดไม่เสีย ภาวนาให้หลอดมันไม่เสียนะวัยรุ่น ถ้าหลอดเสียก็จบข่าวเฮ็ดอย่างบ่ได้ แหม แทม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 อ่าไม่ติดแล้วหนึ่งไม่ติดแล้วสองไม่ติดแล้วสามไม่ติดเลยนะครับวัยรุ่น อ่าซ้ายไม่ติด อ้าว ขวา อ่าติดติดติด เบื้องต้นตอนนี้จากสายไฟข้างนี้มันไม่ติด เราจะล้วงดูกัน ว่ามันขาดจากขั้วขั้วมันไหม นะ ข้างข้างนี้ ดูท่าแล้วนี่โอ้ น้ำน่าจะเข้าช็อตไปแล้วเนี่ย เห็นไหม อ่านี่ความใสนี่ยังใสอยู่แต่ดวงนี้มีฝ้า อันนั้นมีฝ้าแล้ว สายไม่ขาด อ่าเบื้องต้นสายมันไม่ ไม่มีรอยขาด แล้วเรื่องของเรื่องมันแงะไม่ได้ เรื่องของเรื่องมันแงะไม่ได้ มาดูกันแงะได้ไหม เบื้องต้นแงะเลนแงะเลนออกมาไม่ได้ทำให้ไม่สามารถ เอ้ยมีได้หมุนได้อยู่ได้ได้ได้หมุนได้อันดับหนึ่งแยกร่างได้ ดมกลิ่นก่อน แต่เบื้องต้นเนี่ย มันเป็นฝ้าหมดแล้ว น่าจะ เรียบร้อย น่าจะเฮ็ดอย่างบ่ได้ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะช่วยชีวิตไม่ได้ ไม่น่าจะฟื้นคืนชีพเหลืออยู่ข้างเดียว น่าจะได้เปลี่ยนใหม่อาจคงจะได้ต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่า มันแงะไม่ได้ พอมันแงะไม่ได้เราก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เราเห็นเรา เราเห็นร่องรอยเหมือนมันมันมีที่แงะนะ มันต้องแงะได้สิมันต้องไม่ไม่เกินมือสิวะ
ไม่น่าจะได้
พัด พัด อ่ะ เราต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากมันแงะไม่ได้ เหมือนเขาติดมาไหมเหมือนเขาทำมาไม่ให้เราแงะไม่ให้ใครแงะมาซ่อมก็คือเหมือนเขาทำมาว่าเสียก็คือซื้อใหม่ ทำอย่างไม่ได้ ลองไหม สายอาจจะขาดในก็ได้นะ เนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ไม่มีรอยติดเลย ไม่มีจริงๆเราต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับวัยรุ่นทั้งหลาย ซื้อใหม่อย่างเดียวเท่านั้น โอเคนะครับวัยรุ่น อ่ะ Sportster S คันนี้หลังจากเราเช็คแล้วอ่า ไฟมันเสียไปข้างหนึ่งไฟข้างซ้ายมันเสียน่าจะช็อตจากความชื้น ตอนนี้เราก็เลยอันนี้เราลอง เอาไฟเราใส่ แล้วเราก็ลองต่อสายคร่าวๆ อ่าต่อสาย wiring ไว้คร่าวๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาลอง test อ่าไฟกันว่า มันจะแจ่มไหมหรี่เลี้ยวเบรกในตัวเหมือนกันหรี่เลี้ยวหรี่เลี้ยวเบรกในตัวเหมือนเดิม เบรก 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 เลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ผ่าหมาก เบรก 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 อ่ะโอเคเรียบร้อย รู้เรื่อง แต่เดี๋ยวบอกเจ้าของอีกทีหนึ่งว่าจะเอาไหมอันนี้เราแค่เอาของเรามาต่อระบบคร่าวๆว่าระบบมันยังใช้งานได้ ปกตินะครับไปรุ่น อ่ะ Sportster S คันนี้หลังจากชุดไฟท้ายเราไล่จบเรียบร้อยเหลือแค่มาต่อ ไล่จบเรียบร้อย คราวนี้เรามาดูชุดไฟหน้าที่มันติดติดดับดับ อ่าเราเจอจุดที่ต้องสงสัยแล้ว คาดว่าจะเป็นที่โคนสายเลยเนี่ย เห็นไหมเห็นรอย ขาวๆไหมรอยขาวๆนี่คืออ่าปลอกสายไฟอ่ะมันยืด เพราะว่าปลั๊กมันหักอยู่ท่านี้เห็นไหมเห็นรอยไหม เนี่ยรอยรอยขาวๆที่มันมันพับเนี่ย เห็นไหม น่าน่าจะเป็นไปได้ที่สุดก็คือสายทองแดงข้างในอ่ะมันหัก มันหักในอาจจะเหลือแค่ไม่กี่เส้นเวลาที่มันปลั๊กรถมันเขย่ามันก็เลยติดติดดับดับไฟหน้า เดี๋ยวเราจะมา แก้ปัญหากัน แต่คราวนี้มัน หักโคนเลยสิ จะทำยังไง มันหักโคนเลย เราก็จะต้องทำการ บักกีสายใหม่ เราต้องทำการบักกีสายใหม่ด้วยการตัด ตัดทั้งหมดเลย แล้วก็บักกีใหม่ ทั้งหมด โอเคนะไปรุ่น อ่าหลังจากเรา ตัดปลั๊กมันออกมามันหักในจริงๆด้วยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มันหักในหักตรงเนี้ย เนี่ยหักใน หักช่วงเนี้ยเนี่ยหมดเลย เนี่ยดูเวลาเรางองอสายเห็นไหม เห็นไหมว่าเวลาเรางอสาย ไอ้ห่ามุดเลย ตรงเนี้ยมันหักสายมันน่าจะหัก เห็นนะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันหัก อ่าเส้นนี้ไม่หัก เส้นนี้ไม่หักหักสองเส้นก็คือไฟไฟสูงไฟต่ำเนี่ย หักสองเส้น เราก็ต้องทำการบักกีทำปลั๊กกันใหม่อ่าทำทำสายกันใหม่ทำสายกันใหม่บักกี ไปโอเควัยรุ่น ตอนนี้หลังจากที่มันสายมันหัก หักในยันขั้ว อ่าเราก็ได้ทำการอ่าบักกี เอาใหม่โอ้บักกีโคตรยากอะบอกเลยยากมากโคตรยากอะเพราะมันมันกุดไงมันมันกุดมันสั้น อ่าเราก็ต้องทำการบักกีสี่สายออกมาแล้วก็ท่อหดลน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 แล้วค่อยเอาสี่สายนี้กลับไปต่อกับที่เดิม อ่าไม่เช่นนั้นมันก็จะทำอย่างบ่ได้เพราะว่าปลั๊กตัวนี้ มันไม่มีขายบ้านเราไม่มีอะไรขายนะบอกเลยปลั๊กตัวเนี้ย เนี่ย ไม่มีอะไรขาย อืม มันก็ต้อง อ่ะ หลังจากเราบักกีอะไรเรียบร้อยเราก็ต้องทำการเก็บให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งเก็บบักกี อ่าบักกีก็คือการต่อให้มั่นคงบักกีให้มั่นคง อยู่ทนนานให้ได้เท่าที่จะทำได้ แล้วก็ต้อง ต่อให้ถูกสายแล้วก็ตอนนี้เราก็จะทำการเก็บให้ดี เราก็ทำการเอาท่อหดใส่ ท่อหดใส่ แล้วก็ลน อ่ะโอเคมันก็จะออกมาสวยงาม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราก็จะทำการเอาไปต่อกันใหม่ โอเควัยรุ่นเดี๋ยวเราไปต่อแล้วเทสกันตอนนี้หลังจากเราต่อปลั๊ก เรียบร้อยอ่าตอนนี้เรากำลังไล่สายเพราะเราใช้สีไม่ตรงอ่าเราใช้สีไม่ตรงเราก็ต้องมาไล่สายว่าอะไรเป็นสูงอะไรเป็นต่ำอะไรเป็นหรี่อะไรเป็นกาวเราก็ เหมือนเดิมก็เอาตัวหนีบ ตัวหนีบ test สายหนีบเพื่อหาสายให้ได้ตอนนี้เราหนีบเรียบร้อย เปิดสวิตช์ on อ่าตอนนี้ อ่ามามันเป็น ตอนนี้ปกติจะเป็นต่ำอ่ามาเป็นต่ำต่อไปก่อน สูง ต่อไฟต่อไฟ ไปสูง ไปต่ำไปสูงต่ำปกติต่อไฟต่อไฟ อ่าตอนนี้ต่ำเปิดสูง ต่ำต่อไฟต่อไฟสูงต่ำต่อไฟต่อไฟ อ่าเบื้องต้นเขย่าปลั๊กก่อน เขย่าขั้วสายไม่ดับแล้วอ่าโอเคเรียบร้อยเตรียมต่อได้ หลังจากเราเทสไฟไปเรียบร้อยเราก็จะทำการเริ่มทำการต่ออ่า เราก็ต่อสายตีกิฟ เรียบร้อย เราก็จะใช้ท่อหด เดี๋ยวเราท่อหด สวม แล้วก็ไฟลนกัน หลังจากเราต่อลองสายแล้วต่อสายไล่ระบบแล้วว่าถูกต้องถูกสายอันไหนสูงไหนต่ำ อ่า เราก็ทำการต่อ เพื่อที่จะเก็บสายไฟกัน อ่าหลังจากเราใส่ท่อหดเรียบร้อยเราก็ทำการ ปืนร้อนเป่าเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวค่อยเทปพันสายไฟ มาพันเก็บเนื่องจากตรงนี้เราเราใส่ท่อหดใหญ่เข้าไปไม่ได้อ่าเพราะเราไม่ได้ทำใหม่เราเรามาซ่อมแซม อ่าเราใส่ลนท่อหดไปก็จะเป็นแบบนี้ แข็งแรงแน่นอน เดี๋ยวเราเทปพันสายไฟพันเก็บให้เรียบร้อย โอเควัยรุ่น อ่ะอันนี้เราเก็บสายเรียบร้อย เราก็เก็บใช้ท่ออ่าเทปผ้าเหมือนเดิมโรงงานซึ่งโรงงานก็เป็นเทปผ้าพันมา อ่าก็เก็บให้มันเหมือนเดิมเรียบร้อย ต่อกลับเข้าไป เราก็เก็บเรียบร้อย อ่าเก็บให้เรียบร้อยเหมือนเดิมจบไปชุดหน้าจบเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมาเทสกัน คราวนี้เรามาชุดหลัง อ่าเดี๋ยวชุดหลัง เรามาต่อเก็บงานชุดหลังกันนะวัยรุ่น อันนี้เราก็ ทำการต่อ ต่อสายชุดหลัง ตัดต่อสายเก็บสายอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บสายใส่เอาท่อหดใส่ซึ่งเห็นเห็นไหมว่าเราเราใส่ท่อใหญ่ท่อกลางท่อเล็กใส่เข้าไปรอ อ่าว่าเอาท่อเล็กลนก่อนปุ๊บท่อกลางรวบท่อใหญ่ทับเพื่อเก็บงานเราก็จะทำแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บสายแล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็ค เทสความเรียบร้อยกันไป เราก็ชุดท้าย เราเก็บสายให้เรียบร้อยเลาะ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  เก็บ เก็บเก็บ เก็บเข้านี่เก็บเรียบร้อย เก็บสาย ก็ได้เวลา ประกอบและก็เทสกันได้วัยรุ่น อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ก็ พบกันอีกแล้ว หลังจาก Street Bob เสร็จไปเรียบร้อยคันนี้ก็เสร็จตามมาคันนี้ Sportster S วันนี้วันนี้วันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่คันนี้ Sportster S อ่างานที่มาทำก็คือ อ่าไฟหน้าติดติดดับดับ ไฟท้ายอ่า ข้างซ้าย ไอ้ข้างขวาขาดข้างขวาไม่ติดอ่าจากที่ดูคลิปไปแล้วจากที่ ไล่เช็ค ไฟเรียบร้อยก็คือไฟหน้าสายขั้วปลั๊กหักในเราก็ทำการ ตัด ต่อซ่อมแซมให้เก็บสายอะไรให้เรียบร้อยส่วนชุดไฟท้ายอ่าเราตรวจเช็คแล้วว่าหลอดเดิมน่าจะน้ำเข้าแล้วก็ช็อตไปแล้วไม่ติดแล้วเราก็ต้องทำการเปลี่ยนคู่ใหม่ให้เขาซึ่ง คู่ใหม่ก็จะมีหรี่เลี้ยวเบรกในตัวเหมือนกันซึ่งจะเข้ากับชุดหน้าพอดีเข้ากับไฟเลี้ยวคู่หน้าพอดีชุดนี้อ่าคราวนี้เรา ตัดต่อเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยเรามา test กัน อ่าเปิดเปิดสวิตช์กุญแจมาเป็นซ้ายจะเป็นไฟหรี่ อ่าเลี้ยวซ้าย อ่าปิดเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ปิดเลี้ยวขวาพามา อ่า ปิดพามาเบรกมือเบรกมือ เบรกมือเบรกมือเบรกมือ เบรกเท้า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  พามา อ่าโอเคชุดหลังเสร็จจบงานเรียบร้อยชุดหลังเสร็จเรียบร้อยเก็บสายได้ให้เรียบร้อยคราวนี้มาดูไฟหน้า ไฟหน้าอ่าไฟหน้าปลั๊กเราทำเก็บให้เรียบร้อย เรียบร้อยคราวนี้เรา test อ่า ไฟหน้าตอนนี้เป็นไฟต่ำอันนี้ต๊อปไฟต๊อปไฟไฟสูง ไฟสูง ไฟสูงอ่าอย่างนี้ข้างหลัง ไฟ อืม อ่าตอนนี้เป็นไฟต่ำซึ่ง ไม่ไม่ติดติดดับแล้วอ่าเพราะเราซ่อมขั้วให้แล้ว อ่า top ไฟ top ไฟ ไฟสูง อ่านี่เป็นไฟสูงไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำไฟไฟสูงไฟต่ำ top ไฟ top ไฟ top ไฟอ่าติดครบจบเรียบร้อยเรามาดูไฟเลี้ยว คู่หน้า อ่าเลี้ยวขวา ติดครบปกติ เลี้ยวซ้าย อ่าเลี้ยวซ้ายก็ติดปกติ ปามา อ่าติดปกติโอเคเสร็จเรียบร้อยคันนี้เสร็จเรียบร้อยจบงานได้คันนี้ก็ดีใจที่ยังกลับมาหาเราคันนี้เป็นคันคู่ของเราที่เราเปลี่ยนแฮนด์ไป อ่าอาจจะ ยังไม่เนียนตาเท่าไหร่ผมก็ยังผมก็ยอมรับเพราะมันเป็นคันแรกในชีวิตอาจจะยังไม่เนียนตาเท่าไหร่เนื่องจาก อ่าสายคลัตช์อาจจะยาวไปนิดนึงสายเบรกอาจจะยาวไปนิดนึงเพราะเรายังจับจังหวะไม่ได้แต่เราก็พยายามเก็บสายพยายามเก็บความเรียบร้อยให้มันเนียนที่สุดก็ดีใจที่เขายังกลับมาให้เรา ซ่อมแซมแก้ไขปัญหาอื่นๆเรื่องไฟก็เสร็จจบงานเตรียมตัวกลับบ้านมารับกลับบ้านได้เลยนะครับไปรุ่น